วันนี้เรามาวัดหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ ไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตลาดร่มหุบกัน แดดบักขนาดเลย ตลาดร่มหุบ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาโอ้คนเยอะน่ากินมากเลยครับ เอาที่หอดตลาดร่มหุบแล้วครับ จะถึงตลาดร่มหุบแล้วนะครับ แต่วันนี้เราอาจจะไม่เห็นร่มหุบเพราะว่าคงจะรอให้รถไฟมาไม่ไหว แต่คือถนนทางรถไฟธรรมดาเนี่ยแหละครับของมันเพราะว่า ถ้ารถไฟมาเขาก็บ่เห็นร่มหุบเด้
แต่ก็อดจ่ายตังค์ให้มันไม่ได้เอาตังค์ไป ขายของไหมล่ะคุณจะใส่ขายของบางแก้วเหมือนกัน
ถึงแล้วครับตลาดร่มหุบ
ไปวางเชนจบ
ที่ทุกคนต้องมาถ้ามาถึงสมุทรสงครามนะครับ ตลาดร่มหุบ แต่นี่มื้อนี้เขาสิไปเห็นร่มหุบหรอกเพราะว่า ถ้าลมจะหุบนี่ก็ต้องมีรถไฟมาคงจะรอให้รถไฟมาไม่ไหวนะครับ วันนี้น่าจะไม่เห็นร่มหุบนะครับตรงนี้คือตลาดร่มหุบนะครับผม ตลาดร่มหุบ ครับ ทักทายสบายดี สวัสดีครับผม ทักทายกันมื้อละนิด จิตแจ่มใสนะครับ จิกกันมากไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับ ตรงนี้คือตลาดร่มหุบนะครับ ตลาดร่มหุบ เอาไหว้พระแล้ว เราก็มาย่างตลาดร่มหุบนะครับ วันนี้จะได้เห็นร่มหุบหรือเปล่านะ โอเคนะครับคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดวิดีโอคลิปหน้าถ้าเกิด โอกาสดีๆ มีรถไฟมา เราก็สิได้เบิ่งร่มหุบนะครับ ตรงนี้คือร่มที่หุบเวลารถไฟผ่านมานะครับ
就是去景点的话，就是那个，就是都是景点的东西。
아이고 더라. 아이고 더라.
있어봐 이거 돼.
빨리빨리 또 까먹는 거 하래.
บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้านะครับ